สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสั้นเดินป่านะครับผม มีมาสองสีนะครับ สีเขียวกับสีดำนะครับลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ สินค้ามาพร้อมเข็มทิศแท่งจุดไฟแล้วก็ชุดไฟฉายนะครับ ไฟฉายพร้อมถ่านนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับผม นี่นะครับสว่างจ้านะครับ ตรงนี้เป็นแท่งจุดไฟนะครับผม มีทุกเล่มนะครับ ตรงนี้เป็นเข็มทิศนะครับ แถมไป กับมีดทุกเล่มนะครับผมติดตามปอกตามขอบปอกได้นะครับ ติดตามตรงไหนติดตามติดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใช้ไขควงอันเดียว ด้านหลังมีติ๊กล็อกที่ล็อกเข็มขัดนะครับ แบบกดนะครับ ล็อกสองชั้นนะครับผม ต้องกดนะครับผมถึงจะเปิดได้นะครับ เป็นที่ล็อกเข็มขัดนะครับ น้ำหนักพร้อมปอกอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับผม นี่ครับปอกแน่นหนาไม่มีหลุดนะครับ ดึงออกได้ทันทีนะครับผม ใช้นิ้วสะกิดก็หลุดแล้วนะครับผม แต่แน่นหนานะครับ แน่นหนาในระดับหนึ่งนะครับ มีมาสองสีนะครับ สีดำกับสีเขียวนะครับ เล่มนี้ยาวรวมสิบนิ้วนะครับผมเหล็ก เหล็กใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับ เคลือบสีดำกันสนิมมาทั้งเล่มนะครับผม เหล็ก เก้า ซี อาร์ เหนียวแข็งแรงนะครับ ทรงปลายแหลมนะครับ มีดเดินป่านะครับ ใบมีดยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วสันหนา ห้า มิลตลอดเล่มนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้ามจับเป็น เอ บี เอส นะครับผม สีดำกับสีเขียวนะครับ เอ บี เอส แกะลายนะครับ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องหมุดเลสสีดำสามตัว สวยๆเลยนะครับผม มีสองสีให้เลือกนะครับ เขียวตัดดำนะครับ กับดำล้วนนะครับผม เลือกได้เลยนะครับ ปอกแน่นหนานะครับ ไฟฉายสามารถดึงออกมาได้นะครับผม นี่ครับ มีฐานพร้อมพร้อมใช้ให้เลยนะครับ คมกริบแน่นอน ยาวรวมสิบนิ้วนะครับ ใบมีดยาวห้า ห้านิ้วครึ่งนะครับผม ขนาดกำลังดีนะครับ คม คมหวานเจี๊ยบ เปิดคมจากโรงงานมาแล้วทุกเล่มนะครับ รับประกันคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม นี่ครับ มีมาสองสีให้เลือกนะครับ สีดำกับสีเขียวนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม คมกริบทุกเล่มนะครับ รับประกันนะครับผม เปิดคมมาแล้วนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสินค้าพร้อมซอง มีแท่งจุดไฟเข็มทิศ แล้วก็ไฟฉายให้แบบนี้เลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีสองสีให้เลือกนะครับ สีดำกับสีเขียวนะครับผม มีของมาไม่เยอะนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ แอดไลน์ตามป้ายนะครับ แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ปลอกแน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอนพร้อมที่ร้อยเข็มขัดพร้อมไฟฉายนะครับสวยๆแบบนี้เลย หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์ช่วยดูดูคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะนำมีดสวยๆมาแบ่งให้อีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีของเข้าใหม่มาอีกเยอะนะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับเล่มนี้ราคาเบาๆนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะมีกล่องให้อย่างดีนะมีกล่องแบบนี้ให้ด้วยนะครับ เลือกสีได้เลยนะครับผม ช่อง หกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทักมาตามช่องทาง ไลน์หรือเบอร์โทรนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยดูคลิปช่วยอุดหนุนนะครับผมช่วย support น้องคนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ